โอ้มันเคลียร์นี่หนีเลย
ห้ามกินเยอะนะห้ามกินเยอะนะ
มันมันเคลียร์นี่หนีแต่เพื่อ
เนาะ
เกานะเธอ ไม่ใช่เรานะ
เการักเธอ
เกาลักเธอ
เการักเธอ
อย่าไปกินเยอะ
เขาแสบก็ไม่ได้
ยังเตี้ยงเนี่ย แต่ว่ากินแกงผักหวานสิที่นี่เตี้ยง กับที่มีไขมันนะกินเตี้ยง ที่ชอบกินผักกินหญ้าเลยเด้อ
ก็พอแน่ไปแหละ
กินผักกินหญ้า
กินเพื่อดูแลสุขภาพมันดีเนี่ยอย่าเที่ยว
มักมันมักต้มยำมักแกงว่าง
แล้ว แล้วเป็นทำมาเมินแล้วไง
อะไรกุ้งด้วยแม่นี่มันมีจิ้มมันสักกำเป็นน้ำมัน
ตรงไปเนาะ
ตรงไป
การไปกับนักตกไปกัน
ตรงนี้เป็น
คนเนาะ
แยกสอโอนะ
ลูกเขาขึ้นมาเพ่ยังแก่นอยู่เนี่ย
อ๋อเนี่ยสาม
แต่ว่าอันนั้น
สาขาสาสาขา
ถ่ายนี่
อันนั้นมันแบบ
สามแยกสอโอ
เนี่ยข้อข้อเลยต้นข้าว เลยต้นข้าว
เอา
ต้นแม่
เมีย
ถ้าไอ้รถทางซ้ายมันบอก
เป็นคิงนะมึง
มันบอกมันแย่งเขาเนี่ยมันก็เร่งส่ง
ตรงนี้เป็น เตลยาวันนะ
เปิดก็อะไรวะ
เตลยาวันกาแฟสด
แม่เกิดวันที่สามสิบกันยาเพิ่นจะเอาอะ
เรื่องสแตนไว้รอรอสแตนไว้เลยปีล่วงหน้าล่วงหน้า
เพิ่นเอาตุลาคิง เออเอาพุทธเองเหรอ
มีก็ประมาณตรงหน้าเนี่ย
สิงหา
อืม
มันนะ
ถึงแล้ว
ตรงหน้าเนี่ย
ถึงละ
สวนอาหาร
นี่เรากุหลาบดอยแดงๆเหรอ
กุหลาบดอย
กุหลาบกุหลาบ
ไม่วันทานเลยอย่ารอใคร
ค่ะค่ะไม่รอใครอ่ะอ้าว
เออไม่ต้องรอใคร ท้องเราปากเรา
อ้าว ยื้อเอาเด้อหมุนเอา
อ่าไม่ได้เอาที่ก้องแมทแมน
อืมก็แก
ลืมเลยอ่ะ
แม่อีเรื่อง
ขึ้นมาก็ได้ลูกไป
ยำเต้าหู้
โต
ยำ
เร็วแฮะ
<laughs> ใช้งานได้ละ
ยำถั่วพู
ลูกเล็ก
อันนี้ ผัด
ชูชีปลาเนื้ออ่อน
ชูชีชูชีปลาเนื้ออ่อน
แหนมซี่โครงว่ะ
ซี่โครงหมูทอด
ซี่โครงหมูทอด
ปีกไก่ทอดเกลือ
อันนี้เป็น แกงเลียงนะ
ครับ
แกงเลียงนี่เขาเสิร์ฟมาเป็นถ้วยเป็นถ้วยเลยนะ
เฮียเพิ่งมากินแกงเลียงหรอก
กุ้งสด
แล้วแต่เรา
เพิ่งมากินกะปิแก เอา
อ่าช่วงนี้
เอา
ผมไม่เอา พอแล้ว
รสชาติเหมือนบ้านเราเลย
เฮียเพิ่งให้มากินกะปิ
หิน
กินได้
ไม่กิน
ก็จะกินให้หนู
แต่นั่งข้างพิง แล้วไอ้ไอ้
ใช่
แสดงว่าหัวยังดีอยู่
ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว
น้ำปูอ่ะ
เมื่อไหร่ไปเที่ยวน่านกันอ่ะ
ต้องหาต้องต้อง เข้ากลุ่มกันอีกทีว่าใครว่างวันไหนเออวันนั้นลุงรับจะไข่หา โอเจกว่าคิงบ่อยอ้อย หืม
อืมอืม
วันไหน ค่ารถตู้เท่าไหร่ค่าเดินทางเท่าไหร่
ครับเพื่อน ก็ โต๊ะนี้เราก็ได้ ขอเพิ่มเมนูชูชีปลาเนื้ออ่อนเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องทำโหระพาเลยเนาะ
ก็ ส่งสัญญาณว่า
ที่
คำก็
ลูกมันมาสิ
เจ้าคำพ่อ
ชูชีปลาเนื้ออ่อน
คนละพระวะ
ที่
ฮะ
คำพ่อเจ้า
ร้านกุหลาบดอยนี่
คนละพระ
อันอ๋ออันนี้เหรอไม่ให้กิน
อืม
อร่อยนะครับ
แกงเลี้ยงไง
อ๋อถ้าแข่งอย่างนี้ต้องก็
เพื่อน
คือมันเคลียร์นี่นี่เลย
ห้ามกินเยอะนะห้ามกินเยอะนะ
มันมันมันเคลียร์นี่หนีแต่เพื่อ
เดี๋ยว
เกานะเธอ ไม่ใช่เรานะ
เการักเธอ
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 อย่าไปกินเยอะ
อย่าบ่นว่านะให้กระซิบ
เออ อันนั้นดีกว่า
อย่านั่ง
หนึ่งสอง โอเค
ไม่สองวันก่อนผมก็มานั่งกินอยู่เนี่ยกับ คนแถวนี้